ย้อนกลับไปเมื่อประมาณสิบกว่าปีที่แล้ว เมื่อสมัยที่ผมอายุย่างยี่สิบต้นๆ ตอนนั้นผมกำลังออกบวชกับพระอาจารย์ท่านหนึ่งที่มีวิชาอาคมและลูกศิษย์ของท่านอีกสองรูป ท่านนำพวกเราธุดงค์ไปยังเส้นทางที่พวกเราเคยธุดงค์กันอยู่ทุกปี แต่ปีนี้เหมือนท่านจะพาเดินออกนอกเส้นทางไปทางเหนือแถบฝั่งเพื่อนบ้านของเรา พอไปถึงที่หมู่บ้านแห่งนี้ก็มีเรื่องเกิดขึ้น เป็นที่รู้กันอยู่ว่าชาวเขาเผ่าพื้นเมืองส่วนใหญ่ พวกเขาจะนับถือผีกันเยอะ อีกพวกจะนับถือศาสนาคริสต์ ส่วนที่นับถือพุทธนั้นจะมีเพียงไม่กี่ครอบครัว คือน้อยมากๆครับ เมื่อธุดงค์มาถึง ชาวบ้านที่นับถือพุทธก็จะมานิมนต์ให้เราไปปักกลดอยู่ในใกล้ๆบริเวณบ้าน และนำข้าวปลาอาหารมาใส่บาตรให้ฉัน หลังจากที่ฉันกันเสร็จ ชาวบ้านที่นำของมาใส่บาตรก็พูดว่า ท่านจำวัดอยู่ที่หมู่บ้านนี้นานไม่ได้นะ อ้าว ทำไมถึงอยู่ได้ไม่นาน อาตมาว่าจะอยู่สัก สามสี่ วัน จะได้ไหม เพราะเดินทางมาไกล ค่อนข้างเหนื่อย จึงอยากจะปักกลดพักอยู่ตรงนี้ก่อน ก็ที่นี่มันมีเหตุการณ์แปลกประหลาดเกิดขึ้น วัวควายเป็ดไก่ในหมู่บ้าน มันตายลงอย่างไม่มีสาเหตุ ตายอย่างไม่มีสาเหตุ มันตายยังไงล่ะ ก็คอกของพวกเป็ดไก่วัวควาย มันไม่มีร่องรอยการถูกทำลาย แต่ที่บริเวณท้องของพวกสัตว์เหล่านี้ จะเป็นช่องโหว่เข้าไปเหมือนถูกกินเครื่องใน งั้นพาอาตมาไปดูหน่อยได้ไหม พอเราไปถึง จริงดังที่ชาวบ้านบอก บริเวณท้องวัว มันมีช่องโหว่เข้าไปเท่าขนาดลูกฟุตบอล ชาวบ้านบอกว่า เมื่อคืนก่อนที่คณะเราจะเดินทางไปถึง วัวควายแถวนี้ก็ยังอยู่กันปกติ เมื่อมองดูบริเวณรอบๆรั้วแล้ว ก็ไม่พบรอยเท้าของสัตว์ป่าแต่อย่างใด แต่จะมีร่องรอยอะไรบางอย่าง ซึ่งมันค่อนข้างชัดมาก เพราะว่าบริเวณคอกมันจะมีโคลนตมเยอะ มันเป็นรอยคล้ายๆเหมือนมีอะไรกลิ้งเข้ามาในคอกวัว และตรงมาที่ซากวัว หลังจากที่พระอาจารย์ดูเสร็จ ท่านก็ไม่ได้พูดอะไร บอกเพียงว่า อาตมาขอปักกลดอยู่ที่นี่สักสามสี่วันก่อนแล้วกัน เผื่อจะช่วยอะไรพวกโยมได้ คนที่นำอาหารมาถวายก็บอกว่าอย่าเลยพระคุณเจ้าผมกลัวว่าพวกท่านจะเป็นอันตรายเสียมากกว่า พระอาจารย์ก็บอกว่า ไม่เป็นไรหรอก หลังจากคุยกันเสร็จ เราก็เดินกลับไปยังที่ปักกลด คืนแรกที่เราปักกลดอยู่หมู่บ้านแห่งนี้ ขณะที่ผมกำลังนั่งอยู่ในกลด บรรยากาศโดยรอบนั้นเงียบสนิท ไม่มีทีท่าว่าฝนฟ้ามันจะตก แต่อยู่ดีๆก็มีลมพายุพัดเข้ามา มีลมกรรโชกแรงจนต้นไม้ใหญ่ที่ผมปักกลดอยู่ข้างๆมันเอนเหมือนจะล้ม ผมก็เลยแง้มกลดออกมองไปยังกลดของพระอาจารย์ เห็นท่านยกด้ามกลดขึ้นมาพนมไว้ที่มือ แล้วท่านก็หันปลายด้ามกลดออกมาพร้อมตวัดไปมาสามครั้ง หลังจากที่พระอาจารย์ท่านตวัดกลดเสร็จ จู่ๆก็มีเสียงคล้ายๆคน ร้องดังโอ้ย โอ้ยณตอนนั้นผมไม่รู้หรอกว่ามันเป็นเสียงของอะไร อาจจะเป็นเสียงของลมที่มันพัดผ่านช่องไม้หรือเปล่าก็ไม่รู้ สักพักเสียงมันก็เงียบหายไป พระอาจารย์ท่านพูดรอดกลดออกมาว่าคืนนี้ให้นั่งทำสมาธิอยู่ในกลด ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ห้ามออกมา แล้วท่านก็เดินมาเอาปลายด้ามกลดขีดเป็นวงรอบๆกลดของผมและพระลูกศิษย์อีกสองรูป เสร็จแล้วท่านก็กลับไปนั่งที่กลดของตัวเอง คืนนั้นก็ผ่านไปได้ด้วยดีไม่มีใครเจออะไร จนกระทั่งรุ่งเช้า ได้มีชาวบ้านกลุ่มเดิมนำอาหารมาถวาย แต่คนที่บอกพระอาจารย์ว่าอย่าพักที่นี่เลยเขาไม่ได้มาด้วย ผมสังเกตว่าชาวบ้านที่เอากับข้าวมาถวายมีสีหน้าแปลกๆเหมือนกังวลอะไรสักอย่าง หลังจากฉันเสร็จ พระอาจารย์ก็เลยถามว่า คนที่มาถวายเช้าถวายเพลเมื่อวานนี้ไปไหนทำไมไม่มาทุกคนก็เลยพูดขึ้นมาว่าอยู่ๆแกก็ปวดท้องขึ้นมาปวดท้องหนักมาก แกเลยมาด้วยไม่ได้ พระอาจารย์ก็เลยบอกว่าหลังทำกิจเสร็จ พระอาจารย์จะไปเยี่ยม พอไปถึงเราก็เดินขึ้นไปข้างบนบ้าน เพียงแค่พระอาจารย์ก้าวเท้าขึ้นบันได คนที่อยู่ข้างบนบ้านก็ร้องโอ้ย โอ้ยร้องเหมือนคนที่เจ็บปวดทุกข์ทรมานมาก เมื่อเห็นพระอาจารย์เขาก็ยกมือขึ้นไหว้ และบอกว่าโอ้ยปวดมากเลย แต่พอพระอาจารย์เดินเข้ามาถึงตัวเขา อาการปวดก็หายเป็นปลิดทิ้งเลย พระอาจารย์ท่านก็เลยบอกว่าอย่างนี้มันแปลก มันจะต้องมีอะไรสักอย่าง พระอาจารย์ก็เลยนั่งคุยกับชายคนนั้น จนได้ความว่าชายคนนี้เป็นพ่อบ้าน หรือว่าผู้ใหญ่บ้านของหมู่บ้านแห่งนี้ แล้วพระอาจารย์ก็ถามว่าโยมมีเรื่องขัดแย้งกับใครบ้างไหม ผู้ใหญ่บ้านจึงเล่าให้ฟังว่าก่อนที่พระอาจารย์จะธุดงค์มาประมาณหนึ่งเดือน มีผู้ชายเดินทางมาจากอีกหมู่บ้านหนึ่ง เพื่อจะมาสู่ขอลูกสาวของผู้ใหญ่บ้าน แต่พ่อบ้านปฏิเสธชายคนนั้นไป เพราะพ่อบ้านรู้ว่าชายคนนี้เป็นหมอผีของหมู่บ้านนั้น ไม่ว่าจะมาขอกี่ครั้ง พ่อบ้านก็ปฏิเสธกลับไปทุกครั้ง ครั้งสุดท้ายที่มาขอลูกสาว หลังจากที่ชายคนนี้กลับไป ในหมู่บ้านก็เริ่มเกิดเหตุการณ์แปลกๆคือ เริ่มมีวัวควายในหมู่บ้าน ค่อยๆล้มตายไปทีละตัว พระอาจารย์ก็ถามว่า แล้วตัวพ่อบ้านเองได้ฝันแปลกๆอะไรบ้างไหม แล้วอาการปวดท้องเนี่ย มันเป็นมานานเท่าไหร่แล้ว ก็เป็นหลังจากที่ชายคนนั้นกลับไปได้ไม่นาน แต่จะมีอาการแค่บางวัน และทุกๆครั้งก็จะมีอาการปวด พอไปเข้าห้องน้ำก็จะถ่ายออกมาเป็นเลือดสดๆเลย หลังจากที่คุยกันเสร็จ พระอาจารย์ก็เลยบอกว่า เดี๋ยวจะทำน้ำมนต์มาให้อาบ พอหลังจากอาบน้ำมนต์เสร็จ พ่อบ้านก็ยังดูปกติดีอยู่ แล้วพระอาจารย์ท่านก็บอกว่า ขอให้หมดทุกข์หมดโศกนะ แล้วก็ลาพ่อบ้านกลับไปจำวัดที่กลด มาถึงคืนที่สอง บรรยากาศก็เหมือนกับคืนแรกเลย มีลมกรรโชกแรง พระอาจารย์ก็ถอดด้ามกลดมาขีดรอบกลดของพระแต่ละรูปเหมือนเช่นเคย พอรุ่งเช้าวันถัดมา มีชาวบ้านกลุ่มเดิมนำอาหารมาถวาย พระอาจารย์ก็สังเกตว่าพ่อบ้านไม่มาอีกแล้ว หลังจากฉันเสร็จ พระอาจารย์จึงไปเยี่ยมที่บ้าน พ่อบ้านบอกกับพระอาจารย์ว่า เมื่อคืนฝันว่าผู้ชายที่เป็นหมอผีของอีกหมู่บ้านมาหา มาบอกว่าถ้าไม่ยอมยกลูกสาวให้ กูจะกินให้หมดหมู่บ้านเลย ในมือเขาถือหัวมนุษย์มาหนึ่งหัว พอพูดจบ เขาก็โยนหัวนั้นใส่พ่อบ้าน แล้วหัวมันก็หายเข้าไปในท้องของพ่อบ้านเลย หลังจากที่พ่อบ้านเล่าให้พระอาจารย์ฟังเสร็จ พระอาจารย์ท่านก็บอกว่า ห่าก้อม พระอาจารย์ท่านได้ทำน้ำมนต์รดให้กับพ่อบ้านอีกครั้ง หลังจากรดน้ำมนต์เสร็จ พ่อบ้านก็ดูปกติดี ไม่มีอาการอะไรเหมือนเดิม เราก็เลยกลับมาที่กลด ผมถามพระอาจารย์ว่าห่าก้อมคืออะไร พระอาจารย์บอกว่าห่าก้อมคล้ายๆกับปอบ คือคนที่เรียนวิชาแล้วผิดครู จนโดนครูทำโทษกลายเป็นปอบ แต่เป็นปอบที่มีอาคมแก่กล้า จึงเรียกว่าห่าก้อม ชายคนที่สามารถเลี้ยงห่าก้อมได้ แสดงว่าต้องมีวิชาอาคมแก่กล้ากว่าห่าก้อม ในฝันที่เขาโยนหัวใส่พ่อบ้านได้น่ะ ตามตำราวิชาแสดงว่าชายคนนี้ต้องไปตัดเอาหัวของคนที่เป็นห่าก้อม แล้วนำไปฝากไว้ที่บันไดบ้านของเขา เพื่อที่จะสะกดห่าก้อม ข่มมันเพื่อนำไปใช้ทำร้ายคนต่อ สมัยก่อนถ้าคนที่เลี้ยงห่าก้อมต้องการเงินของบ้านคนที่มีฐานะ ก็จะปล่อยห่าก้อมไปกินตับไตไส้พุงเจ้าของบ้าน ให้เกิดอาการเจ็บปวดแล้วรักษาไม่หาย คนที่เลี้ยงห่าก้อมก็จะบอกว่าถ้าอยากหายเรียกเงินเรียกทองเท่าไหร่ก็ต้องให้ คนที่เลี้ยงห่าถึงจะเรียกห่าก้อมกลับ แล้วคนที่โดนห่าก้อมกินก็จะหายเป็นปลิดทิ้ง พระอาจารย์บอกว่า ลำพังแค่รดน้ำมนต์มันคงไม่ไปหรอก เพราะเวลาเรารดน้ำมนต์มันก็หนีไป พอกลางคืนมันก็กลับมาอีก พระอาจารย์เลยปรึกษากับชาวบ้านว่า หมู่บ้านที่เราอยู่กับหมู่บ้านที่หมอผีคนนั้นอยู่ อยู่ไกลกันไหม ชาวบ้านก็บอกว่าไม่ไกล ใช้เวลาเดินไปประมาณหนึ่งวันก็ถึง พระอาจารย์ก็เลยบอกว่าให้ชาวบ้านกลุ่มหนึ่งเดินทางไปยังหมู่บ้านนั้น แล้วแอบไปขุดที่ใต้บันไดของบ้านหมอผีคนนั้นดู แต่ขอให้ขุดในช่วงเวลากลางวันนะ แล้วพระอาจารย์ท่านก็ให้ลูกนิมิตลูกเล็กๆขนาดเท่าลูกแก้วติดตัวไปกับคนที่จะทำหน้าที่ขุดใต้บันไดบ้าน ส่วนพระอาจารย์จะรออยู่ที่บ้าน พระอาจารย์ท่านบอกต่อว่าถ้าขุดแล้วเจอหัวห่าก้อม ให้ห่อใส่ผ้ายันผืนนี้กลับมา พอตกกลางคืนเรากำลังจำวัดกันอยู่ในกลด ช่วงเวลาประมาณเที่ยงคืนถึงตีหนึ่ง อยู่ดีๆก็มีลมกรรโชกแรงเหมือนคืนก่อนๆ แต่สิ่งที่แปลกคือ รู้สึกได้ว่าเหมือนมีคนขย่มอยู่บนต้นไม้ที่เราปักกลดกันอยู่ ขย่มแรงถึงขนาดที่ว่ากิ่งไม้ใบไม้ร่วงมาเต็มพื้นเลย และมีเสียงเหมือนอะไรสักอย่างกำลังกลิ้งอยู่บนต้นไม้ แล้วสักพักมันก็ร่วงลงมากลางกองไฟที่เรานั่งปักกลดกันอยู่ จนถ่านแดงกระจายรอบบริเวณ ในความมืดผมมองออกไปนอกกลดเห็นหัวคนเป็นผู้ชาย สิ่งที่สังเกตคือ ผมของมันเป็นกระจุกกระจุกเหมือนผมศพที่หลุดออกจากหัวมันอ้าปากแล้วก็พูดว่าหูเต็ง แมง ทีซอลอจัวชั่ว พูดซ้ำไปซ้ำมา ผมมองไปที่พระอาจารย์เห็นท่านหยิบบางอย่างออกมา ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรเหมือนกันแล้วท่านก็ขว้างมันออกมาจากในกลด โดนหัวชายคนนั้น มันร้องโอ้เหมือนเสียงที่เราได้ยินวันแรกในตอนที่มีพายุมา สักพัก หัวนั้นมันก็กลิ้งหายลงเนินไป ทุกอย่างสงบลง ลมพายุหายไป ไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นอีกจนกระทั่งเช้า ตอนเช้าพระอาจารย์และพวกเราก็เดินทางไปหาพ่อบ้าน ถามพ่อบ้านว่าการปวดท้องยังเป็นอยู่ไหม พ่อบ้านบอกว่าไม่มีอาการปวดท้องแล้ว แต่เมื่อคืนเป็ดไก่ในหมู่บ้านถูกกินเครื่องในกันอีกแล้ว สิ่งที่แปลกอีกอย่างคือ มีรอยกลิ้งบริเวณรอบรั้วเป็ดไก่ชาวบ้าน จนประมาณช่วงรอฉันเพล กลุ่มผู้ชายที่พระอาจารย์ให้เดินทางไปอีกหมู่บ้าน ก็เดินทางกลับมาพร้อมกับหัวคน เมื่อเปิดผ้ายันออกมา มันเป็นลักษณะหัวผู้ชายแห้งจนหนังติดกระดูก ผมหลุดเป็นกระจุกตาลึกโบ แต่สิ่งที่แปลกจากซากศพปกติคือ ที่บริเวณปากและฟัน คราบเลือดที่ยังดูสดอยู่ มีขนเป็ดไก่ติดอยู่ พอพระอาจารย์ท่านฉันเพลเสร็จ ท่านก็ทำพิธีปลุกเสกน้ำมนต์ พร้อมกับใช้ลูกนิมิตที่ให้ชาวบ้านติดตัวไป มาใส่ลงในขันน้ำมนต์ ผมได้ถามกับคนที่ไปขุดว่า ไปถึงแล้วเจอเลยเหรอ คนที่ไปขุดบอกว่าตอนไปถึงหายังไงก็หาไม่เจอ ก็เลยหยิบลูกนิมิตที่พระอาจารย์ให้มาพนมมือขึ้นเหนือหัว แล้วบอกว่าขออำนาจครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยให้ข้าเจอด้วยเถิด อยู่ๆลูกนิมิตก็หลุดร่วงจากมือ ลงไปกลิ้งตรงบริเวณใต้บันได ไปหยุดอยู่ตรงโอ่งน้ำ ก็เลยพากันไปขุดตรงนั้น ปรากฏว่าเจอหัวจริงๆ จึงสามารถนำกลับมาได้ เพราะพระอาจารย์ท่านทำน้ำมนต์เสร็จ ท่านก็ได้ใช้น้ำมนต์รดไปที่หัวศพนั้น เสร็จแล้วให้ชาวบ้านนำมันไปเผาเสีย และให้สังเกตสถานการณ์ดูอีก สองสาม วัน ว่าจะมีเหตุการณ์เป็ดไก่ตายอีกหรือไม่ สรุปก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นอีก จนเวลาผ่านไป สามสี่ วัน ได้มีคนมาส่งข่าวว่า ชายคนที่มาขอลูกสาวพ่อบ้าน นอนตายอยู่บนบ้าน สภาพที่ท้องศพเป็นรูโบขนาดเท่าลูกบอล และเครื่องในก็หายไปหมดเกลี้ยง พระอาจารย์บอกว่าเมื่อทำลายหัวของห่าก้อม ก็จะทำให้อาคมที่คุมห่าก้อมถูกปลดปล่อย คนที่ควบคุมห่าก้อมตอนนี้ น่าจะโดนของเข้าตัว ห่าก้อมก็เลยย้อนกลับไปเล่นงานจนเสียชีวิต ผมก็เลยถามกับพระอาจารย์ว่า ไอ้คำที่ไอ้หัวกะโหลกมันพูดเนี่ย มันแปลว่าอะไร พ่อบ้านก็เลยบอกว่า ไอ้คำที่เขาพูดเนี่ย มันแปลว่าเรื่องของกู มึงอย่ามายุ่ง สรุปเรื่องราว ห่าก้อมก็คือผีที่จัดอยู่ในประเภทเดียวกับปอบ คนที่เล่นของแล้วเอาของไม่อยู่ หรือคนที่ผิดครู จะกลายมาเป็นปอบ แต่เป็นปอบที่มีวิชาอาคมแก่กล้า เรียกว่าห่าก้อม เมื่อหมอผีมีวิชาอาคมรู้ว่าคนนี้เป็นห่าก้อม ที่มีอิทธิฤทธิ์มากแล้ว หมอผีก็จะไปตัดหัวของศพมา เพื่อที่จะเอามาเลี้ยงไว้ใช้งาน ซึ่งลักษณะพิเศษของห่าก้อมที่ว่านี้ มักจะมีแค่หัว หมอผีที่นำหัวของห่าก้อมไปฝังไว้ใต้บันไดบ้าน เวลาที่เดินขึ้นบันไดก็ต้องเหยียบหัวมันตลอด เพื่อเป็นการข่มห่าก้อมเอาไว้ เมื่อเราขุดขึ้นมาแล้วทำการถอนวิชาอาคม ห่าก้อมก็จะถูกปลดปล่อยจากอาคมที่ถูกคุมไว้ และย้อนกลับเข้าไปทำลายเจ้าของมันเอง และนี่ก็คือผลกรรมและผลเสียของคุณไสยมนต์ดำ หมองูก็ต้องตายเพราะงู บางสิ่งบางอย่างที่รู้อยู่แล้วว่ามันจะจบลงไม่สวย ผลสุดท้ายมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆเป็นยังไงกันบ้างครับ สำหรับเรื่องราวในค่ำคืนนี้ ถ้าหากคุณชอบเรื่องราวลี้ลับ เรื่องราวเกี่ยวกับสิ่งที่มองไม่เห็น หรือเรื่องราวของผี ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องพระจันทร์สีเลือดของเรากันด้วยนะครับ หรือถ้าหากท่านใดมีเรื่องราวสยองขวัญ ประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ อยากจะแชร์ประสบการณ์ ก็สามารถฝากเรื่องราวของท่านไว้ได้นะครับ แล้วเราจะนำเรื่องราวของท่านมาเล่าสู่กันฟังในโอกาสต่อๆไป ขอบคุณครับ